สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
บังลีบูเกกิโล บังลีบูเกนางฟ้าบังลีบูเกนางเงือก บังลี บังลีบูเกกิโล บังลีบูเกนางฟ้าบังลีบูเกนางเงือก บังลี อย่าดีคนขายโรตี
ร้านของเราขายอยู่ที่ตลาดปัตตานีแต่ว่าทุกคนวันนี้สามารถไปซื้อได้ชาวพัทลุงซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ข้างร้านกะฟ้าซัมโบ
กับซัมโบ ตรงข้ามกับ
ตรงข้ามกับโคเอ่อโคลิเซียม
ราคาของเรา
ชาชักปกติ ยี่สิบ บาท พิเศษ ยี่สิบห้า บาท
โรตีธรรมดาสิบบาทใส่ไข่สิบห้าบาทแต่วันนี้จากวันนี้จนถึงวันรารียายอ
โปรโมชั่นรถนาฬิกายอ
ชาชักหนึ่งแก้วและโรตีใส่ไข่จากปกติสามสิบห้าบาทลดเหลือกี่บาท
มันเหลือ ยี่สิบเก้า บาทแม่ มันคืออะไร
มันคือโรตี
อ่ะกินกับอะไร
กินกับอะไร
ร้านเรามีโปรโมชั่นอีกนะคะเฉพาะเพื่อนเพื่อน
จังหวัดชายแดนภาคใต้มีระเบิดไปก่อน
ไปก่อนซื้อไหมถามก่อนซื้อไหมซื้อไหมซื้อไม่ซื้อ บังลีบูเกกิโล บังลีบูเกนางฟ้าบังลีบูเกนางเงือก บังลี อย่าดีคนขายโรตี
ร้านของเราขายอยู่ที่ตลาดปัตตานีแต่ว่าทุกคนวันนี้สามารถไปซื้อได้ชาวพัทลุงซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ข้างร้านกะฟ้าซัมโบ
กับซัมโบ ตรงข้ามกับ
ตรงข้ามกับโคเอ่ โคลิเซียม
ราคาของเรา
ชาชักปกติ ยี่สิบ บาท พิเศษ ยี่สิบห้า บาท
โรตีธรรมดา สิบ บาท ใส่ไข่ สิบห้า บาท แต่วันนี้จากวันนี้จนถึงวันปาริยายอ
โปรโมชั่นลดเหลือหนึ่งซอง
ชาชักหนึ่งแก้ว และโรตีใส่ไข่จากปกติ สามสิบห้า บาทลดเหลือกี่บาท
ลดเหลือ ยี่สิบเก้า บาทแม่ มันคืออะไร
มันคือโรตี
บ้านกินกับอะไร
กินกับอะไร
และนมโปรโมชั่นอีกนะคะเฉพาะเพื่อนเพื่อน ไปก่อนซื้อไหมถามก่อนซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหม
Empat bulan sudah bersimpul satu.